ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องอาจารย์บาบี้ชิสานะคะ วันนี้ก็เช่นเคยนะคะ เราจะมาทำ Random Reading นะคะ หัวข้อแล้วแต่ไพ่อยากจะบอกการอ่านเป็นการอ่านแบบ general reading หรือการอ่านทั่วไปอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเรื่องราวสลับกันบ้างนะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามาฝากกดติดตามด้วยนะคะ จะเป็นอันดับหนึ่งในการให้คำปรึกษาในเรื่องของรักสามเศร้ากับแฟนเก่าเนาะ ใครที่มีปัญหานี้นะคะ ก็สามารถที่จะมาปรึกษาอาจารย์ได้นะคะที่ LINE @barbiechisa @barbiechisa นะคะ ส่วนใครที่สนใจนะ อยากจะมาเรียนดูดวงวันที่ 30 ถึงวันที่ 1 นะคะ เป็นครั้งแรกที่เปิดสัมมนาตัวต่อตัวที่เรามาเจอกันนะคะรับจำนวนจำกัดตอนนี้เหลืออีกประมาณ 5 ที่นั่งเต็มนะคะ 6,999 ที่รัชดาสตรีท สตรีทรัชดานะคะ วันที่ 30 ถึงวันที่ 1 นะ เป็นโอกาสแบบสำคัญมาก เพราะว่าบี้ไม่เคยจัดตัวต่อตัวเลยนะคะ และราคานี้คือราคาคลาสออนไลน์สำหรับคนที่อยากอ่านไพ่ยิปซีได้ราคาสูงๆ เราก็มีค่าตัวจึ้งๆนะคะมีเขาเรียกว่าอะไรอะสามารถที่จะประกอบอาชีพได้นะคะ แอดไลน์มาได้เลยที่ LINE @barbiechisa นะคะ ด้วยจิตวิทยาชั้นสูงเลยนะ ใครที่สนใจมาเจอตัวอาจารย์ตัวตัวนะคะ ที่สำคัญที่สุดรุ่นแรกอาจารย์จะแถมไพ่ยิปซีปลุกเสกให้ด้วยนะคะ เป็นของพรีเมียมมากมูลค่า 1,000 บาทบอกเลยว่าไม่มีที่อื่นแน่นอนนะคะ แบบแม่นยำแน่นอนนะคะ แบบปังไม่เหมือนที่อื่นแน่นอนบอกเลยว่าเอาไปใช้ประกอบอาชีพ หรือเอาไว้ใช้ดูตัวเองก็คุ้มนะคะ ไว้ดูให้ตัวเองก็คุ้มบอกเลยยังไงแม่นแน่นอนไม่ต้องไปเสียตังค่าหมอดูอีก forever นะคะ ใครที่สนใจนะ อาจารย์ไม่เปิดแล้วนะ อันนี้เป็นครั้งแรกครั้งเดียว เพราะว่าเหมือนแบบว่าแค่เปิดให้ลูกศิษย์เนี่ยได้มาจับมือทำนะคะ แล้วก็แถมคอร์สออนไลน์ไปด้วยมูลค่า 6,900 ก็คือเท่าคอร์สออนไลน์เลยนะคะ หลังจากนี้ถ้าใครไม่ได้มาเจอตัวตัวเนี่ยจะได้เรียนแต่คลาสออนไลน์เนาะ ส่วนใครที่อยากผูกรักผูกจิตนะคะ ดึงแฟนเก่ากลับมาเป็นพิธีกรรมเนาะ ก็แอดไลน์มาได้เลยนะคะ ถามก่อนก็ได้นะว่าเราเหมาะกับอะไรนะคะ ก็มีพิธีแก้กรรมความรักสำหรับคนที่เจอแต่ความรักที่ผิดหวังไม่เคยสมหวังกับความรักเลย เจอแต่คนเจ้าชู้หลอกลวง เป็นเมียน้อย เป็นชู้ชาวบ้านเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โดนหลอก โดนรู้สึกโง่มาตลอดนะคะ บอกเลยว่าบางคนอะดวงหนักมาก ดวงอาภัพรักเนี่ยต้องแก้นะคะ ไม่งั้นก็ไม่เคยสมหวังกับความรัก ไม่ได้แต่งงานสักทีนะคะ แล้วก็พิธีแก้กรรมโดยรวมนะคะ ปรับพื้นดวง ปรับดวงดีเนาะผูกรักผูกจิตตัดมือที่3นะคะ แล้วก็มีพิธีในเรื่องของการเงิน การงาน การสำเร็จจะบอกว่าทำอันเนี้ยไปอะการเงินอะคูณมาประมาณแป๊บนึง 5 เท่าอ่ะ เดือนแรกอ่ะ พิธีเรื่องการเงินอ่ะ 5 เท่าอ่ะ ของบี้อ่ะ เดือนแรก เงินเดือนอ่ะ ประมาณ 5-6 เท่าอ่ะ ประมาณเนี้ยนะคะ มันแบบมันเพิ่มทวีคูณมากเลยนะคะ แล้วก็มีรีวิวผูกรักผูกจิตเนาะ แล้วส่วนถ้าที่ใครแบบงบน้อยแล้วอยากดึงแฟนเก่ากลับมาก็ใช้เป็นเครื่องรางได้น้ำหอมเสน่ห์ สีผึ้งแป้งน้าหน้าทองนะคะ แล้วก็เพนดูลัมก็จะช่วยในเรื่องของ การดึงดูดแฟนเก่ากลับมา แล้วก็คนคู่นะคะ การงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพจะมีบทสวดให้ แล้วก็วาจาศักดิ์สิทธิ์อะไรเงี้ย ใครที่เป็นหมอดงหมอดูต้องมี สีผึ้งแล้วก็ต้องมี ไพ่นะคะไพ่ปลุกเสกอันนี้คือปังมากนะ อันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะสำหรับคนที่มีงบน้อยเข้าไปใหญ่เลยนะคะ ก็ไปสวดเองได้ แต่ว่าพวกพิธีกรรมอะไรอย่างเงี้ยมันจะได้ผลเร็วกว่านะคะ มันก็แล้วแต่งบประมาณของแต่ละคนบอกแล้วว่าของบี้เนี่ยมีหลายราคานะคะ มีหลายราคาให้เลือก แล้วที่สำคัญที่สุดสายขาวระวังไปบูชาอะไรมั่วซั่ว เจอสายดำขึ้นมานี่แย่มากเลยนะทุกคนบอกเลยว่า ชนิดที่ว่ากู่ไม่กลับนะคะ คือบูชาอาจจะบูชามา200ใช่ไหม แต่ว่าแก้ประมาณ 2,000 20,000 200,000เนี้ยมีนะคะ ของดำไม่ได้แก้ง่ายนะคะ ทุกคนมันเป็นหมื่นเป็นแสนนะ ถึงจะหายนะคะ และหลายครั้งด้วยวุ่นวายมากนะ อ่ะ เรามาเริ่มกันนะคะ เรามาเริ่มกันสำหรับ ไพ่อยากจะบอกอะไร จะทิ้งฉันแล้วใช่ไหม King of Pentacles 10 เหรียญ Six of Cup Ace of Cup King of Cup 9 ดาบไพ่กรรม Knight of Cup Knight of Pentacles Queen of Cup คนคนนี้เขาคิดถึงคุณนะ คุณกับเขาอาจจะเคยมีโมเมนต์ที่ มีความสุขร่วมกัน เคยเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ เขาคิดถึงคุณนะ ตอนนี้เขาคิดถึงคุณมากมากเลยนะคะ อยากบอกเธอให้รู้ไว้นะ เขาคิดถึงคุณมาก 10 เหรียญนะคะ เขาคิดถึงความทรงจำดีๆ ช่วงเวลาที่ คุณกับเขาเคย ได้คุยกัน เคยมีความสุขร่วมกัน เคย มีโมเมนต์ดีๆอะนะคะ แล้วก็ นึกไปถึงในเรื่องของการแต่งงาน การเป็นครอบครัว คุณกับเขาอาจจะเคย แต่งงานกันแล้วนะคะ เคยเป็นครอบครัวเดียวกัน หรือ เคยอาจจะ plan อนาคตร่วมกันก็ได้ เคยมี plan ในอนาคตร่วมกัน มาก่อน ก็ตระหนักอะค่ะ ตระหนักรู้ นึกถึง คิดถึง ความทรงจำดีๆเหล่านั้นร่วมกันที่เคยมีอะไรเงี้ยนะคะ ดูเหมือนว่าคนคนนี้จะเป็นแฟนเก่านะ คุณกับเขาจะไม่ได้คุยกันแล้ว อาจจะมีบ้างในเชิงแบบ โซเชียลมีเดียในเชิงออนไลน์ที่ เหมือนกับว่า สอดส่องกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะมีนะ แต่ว่า ไม่ได้ พูดคุยกันแล้ว ไม่ได้คุยกัน ไม่ได้อะไรกันแล้วเนาะ Two of Cups ไพ่สองถ้วย สองถ้วยหมายถึงการ มันเคยแบบ เคมีเข้ากันได้ เคยไปกันได้ดีอะนะคะ นึกถึง ความทรงจำ ความสุขที่ เคยมีโมเมนต์ดีๆร่วมกันนะคะ ความทรงจำอะไรเหล่านั้นก็ยัง เข้ามาหาเขาเสมอนะ นึกที่ไรก็มีความสุขนะคะ เขารู้สึก มีความสุขทุกครั้งที่ได้นึกถึงคุณเนาะ แป๊บนึงนะทุกคน ส่วนมากก็จะเป็น message เกี่ยวกับแบบ พวกแฟนเก่าเนาะ ใครที่อยากปรึกษาส่วนตัวนะคะ ก็จะเป็นของตัวคุณเองเนาะ ก็จะเป็นเรื่องของแฟนเก่านั่นเอง เขาคิดยังไงกับเรา The Sun ว้าว อยากเริ่มต้นใหม่กับเรานะคะ แต่ว่า เขา เหมือนเขายัง move on จากเราไม่ได้ เขาอยากเริ่มต้นใหม่นะ แต่ตอนนี้เหมือนเขาแบบ ขอ justice ขอแบบ ขอดูไปก่อนอะ ขอคิดก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่เขาอยากเริ่มต้นใหม่กับเรานะ ไพ่คิงถือเหรียญกับไพ่ราชินีเหรียญคือความเป็นคู่กันเนาะ บี้บอกแล้วว่าบี้เป็นคนที่แบบเปิดไพ่เยอะที่สุดใน บรรดาทุกคนนะคะ แล้วก็ปะติดปะต่อเรื่องได้ละเอียดที่สุดเลยนะคะ ใครอยากรู้เทคนิคก็มาเรียนกันได้นะ Two of Cups ว้าว บี้ว่ามันมีเรื่องของ ความถูกต้องความยุติธรรมอยู่อะแบบ เขาอาจจะมีครอบครัวแล้ว หรือคุณอาจจะมีครอบครัวแล้วมันยังมี เรื่องของเอกสารเรื่องของความถูกต้องที่มันต้องไปเคลียร์ คือเขาอยากเริ่มต้นใหม่นะ แต่ว่าอาจจะต้องไปเคลียร์อะไรหลายๆอย่างให้มันถูกต้อง ให้มันคลีนก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ The Hermit ขึ้นมา เหมือนก็เลยทำให้ตอนนี้คือเขายังเหมือนแบบอยู่ในสถานการณ์ที่ balance คุณเอาไว้แบบอาจจะมีมาส่องบ้างมาพยายามติดต่อมาแบบในสถานะเพื่อนสถานะพี่น้องสถานะคนรักเก่า แต่ว่ายังไม่ได้ commitment หรือว่าตกลงที่จะคบกัน เพราะว่า เขายังมีความรู้สึกว่าแบบ Two of Cup อะ เขามีความรู้สึกว่า มันยังไม่ได้อะ ความสัมพันธ์มันยังไม่มีอะไรที่มันไม่ถูกต้องไม่แฟร์ไม่ยุติธรรมอยู่ตรงเนี้ย เขาเลยขอแบบ นิ่งๆเงียบๆดูสถานการณ์ไปก่อนแต่ว่าเขาค่อนข้างคิดถึงคุณแล้วก็แบบอยากกลับมาแบบสุดๆแล้วนะคะ แต่ยังแบบเงียบๆอยู่นะคะยังไม่ได้แบบ take action หรือว่าทำอะไรให้มัน เกิดขึ้นมานะคะ Two of Cup โอ้ Two of Cup ขึ้นบ่อยมากนะคะ เขารักคุณนะ รักเลยแหละนะคะความรู้สึกของเขาที่ยังมีต่อคุณก็ยังมีอยู่นะ ความเป็น10ถ้วยนะคะ10ถ้วยคือ ความรู้สึกที่มันเป็นครอบครัว ความรู้สึกมีความสุขความรู้สึก อยากพูดคุย happy นะคะ ความทรงจำดีๆมันก็ปรากฏขึ้นมานะคะ Balance Justice The Tower คุณกับเขาอาจจะจบกันไม่สวยจบกันแบบกระทันหันนะเนาะ มันอาจจะมีอะไรหลายๆอย่างที่ไม่ได้คุยไม่ได้เคลียร์กันนะคะ เพราะช่วงนี้ ความทรงจำดีๆมันเกิดขึ้นนะคะ นึกถึงเพลงนี้เลยอะภาพจำยังชัดเจน เหมือนเดิมทุกอย่างภาพเธอยังชัดเจน นี่เพลงของป๊อปปองกูล ตื้อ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 เก็บปะ ภาพจำมันยังชัดเจนไง Oh my god The Magician ก็คุณสองคนนะทิ้งบาดแผลกันไว้เยอะเนอะ มันมีเรื่องของกรรมไงแต่ก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันเลยทำให้ต้องเลิกกันอะ คือบทจะดีมันก็ดีนะแต่ว่าตอนเลิกกันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอกทิ้งบาดแผลกันไว้เยอะนะคะต่างคนต่างรักแหละ ไพ่ The Empress เกี่ยวกับเรื่องของการนอกใจการทำอะไรลับหลังรักตัวเลือกนะคะ กรรมขึ้นมานั่นแปลว่ามัน กรรมในเรื่องรักสามเศร้านะ มันเลยทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันต้องแยกนะคะ อาจจะเป็นไปได้ว่ามีใครบางคนมีเจ้าของอยู่แล้วก็ได้นะคะไม่ว่าจะเป็นตอนนี้หรือตอนไหนเนี่ย เจ็ดดาบนะคะไพ่แต่งงาน มันเหมือนแบบความรู้สึกที่เขาคิดถึงคุณอะ มันก็ทำให้เขามีความสุขบางครั้งก็ทำให้เขาทุกข์เนาะเพราะว่า มันก็ได้แต่คิดถึงอะมันเหมือนคนที่อยู่ใน ในหัวใจแต่มันไม่ได้อยู่ในชีวิตจริงอะ เขาพยายามที่จะ move on หลายรอบมากนะคะไพ่แต่งงานขึ้นมาคุณต้องเคยมี plan แต่งงาน คุณต้องมีภาพแต่งงานด้วยกันแน่ๆเลยนะคะ ห้าถ้วยมีความเสียดายอนาคตที่เคยสร้างกันไว้อะหรืออาจจะเคยแต่งงานเป็นครอบครัวกันนี่แหละนะคะ สุดท้ายมันไม่ success ไม่ประสบความสำเร็จนั่นแหละนะคะ ก็เลยทำให้เหมือนแบบมันเป็นแผลนะคะ ทั้งรักทั้งเจ็บ ไพ่กรรม เก้าดาบ เขาสับสนมากๆนะคะ เขาสับสนมากๆ เขาก็เจ็บปวดไม่น้อยเลยนะ กับการที่เขากับคุณไม่ได้มีสถานะความสัมพันธ์ต่อ เขาก็ค่อนข้างเจ็บปวดอยู่เด้อ เพราะเขาก็ยังรักแล้วก็คิดถึงคุณอยู่นะคะ คุณยังเป็นคนที่เขาเหมือนแบบอยากคบอะ มันอาจจะเลิกกันเพราะ ด้วย กรรมอะไม่ว่าด้วยนะตอนนั้นมันเหมือนแบบ มันมีเหตุอะให้ต้องเลิกอะนะคะทั้งๆที่คนสองคนอาจจะยังรักกันอยู่เนาะ ไพ่กรรมขึ้นมานะบางทีความรักมันก็มีอุปสรรคอะไรแบบนี้แหละนะคะ ต้องมีอะเรื่องของการคิดจินตนาการอยากแต่งงานกันมันต้องมีแน่ๆอะ Temperance ช่วงของการ balance การไปไปมามาความสัมพันธ์นี้ on on off off นะคะปิดปิดเปิดเปิดแล้วก็ปิดแล้วก็เปิดจะกลับมาก็ไม่กลับ อะไรอย่างเงี้ย นะคะจะลืมกันก็ไม่ได้จะไปต่อมันก็มองไม่เห็นอนาคตอะ กลับตัวก็ไม่ได้ไปต่อก็ไม่ถึงตลอดเลยความสัมพันธ์นี้อุปสรรคเยอะเยอะ เก้าดาบนะคะ เนี่ยไม่มีทางแบบเอา คนคนนี้ออกจาก ใจได้เลยแม้แต่ เสี้ยววินาทีเดียว เก้าดาบคือความเครียดอะค่ะความ เก้าดาบมันเป็นเหมือนแบบ คิดมากวิตกกังวลอะไรอย่างเงี้ย เครียด ด้วยความที่รักแต่มันเป็นอะไรกันไม่ได้อะ Page of Pentacles Hangman ห้าดาบ The Tower จบกันไม่ดีจริงๆจบกันไม่สวยเลย สามดาบ The Hermit The Devil จบกันเพราะมีคนอื่นนะ มีตัวแปรที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ มีเรื่องของรักสามเศร้านั่นแหละ แต่ว่าคุณก็คือคู่กันนะ คือตอนนี้มัน ความยุติธรรมอ่ะ มันเหมือนมันต้องเลือกเหมือนเขาอาจจะต้องเลือกความถูกต้องมากกว่าความถูกใจอ่ะ มันเหมือนมันมีปัจจัยอะที่ยังทำให้เขาอะกลับมาคบคุณไม่ได้ตอนนี้อาจจะเป็นในเรื่องของบุคคลที่สามหรือเป็นเรื่อง เรื่องราวที่แบบว่าที่มันไม่ใช่ความรักอย่างเดียวคือเหมือนแบบความรักอย่างเดียวมันทำให้เราไปต่อไม่ได้มันต้องมีอะไรมากกว่านั้นอะ The Emperor ให้ครอบครัว เนี่ยณตอนนี้มันยังคบกันไม่ได้นะคะ ยังกลับมาเป็นเหมือนเดิมไม่ได้ คือพยายามจะ move on กันเท่าไหร่ก็ยังลืมไม่ได้อยู่ดีนะคะ เหมือนแบบเขาอาจจะพยายามแบบอยากไปเริ่มต้นใหม่อะไรเงี้ย แต่สุดท้ายก็ กลับมาตายรังกับเราอยู่ดี <laughs> ความรู้สึกอะค่ะ มันลบไม่ได้อะมันของเรากับเขามันเหมือนคนในครอบครัวกันแล้วอะมันเป็นคนที่แบบรักกันมากแบบ ในเชิง feeling แบบ family แล้วอะเป็นครอบครัวแล้วอะมันไม่ใช่แค่ความรักที่แบบ ชู้สาวธรรมดานะคะ The Fool เหมือนต่างคนต่างปล่อยเป็นอิสระก่อนตอนนี้มันติดกรรมอยู่นะ ลองแก้กรรมเรื่องของความรักดูนะคะ หรือไม่ก็ลองผูกจิตผูกใจดูอาจจะช่วยได้นะคะ เพราะว่าตอนนี้มันเหมือนมันติดกรรมเห็นไหมบางคนมัน แบบแทนที่มันจะได้สมหวังอะแต่มันติดกรรมไง The Empress เนี่ย มันยังเหมือนแบบ ถ้าพูดง่ายๆก็คือเหมือนตัวเขาเองอาจจะมีเจ้ากรรมนายเวรคนอื่นอีกอะคือเหมือนแบบเขาอาจจะต้องไปคบกับคนอื่นก่อนอะก่อนที่จะแบบ ได้กลับมาคู่กันอะกับเราอะ The Devil The Moon The Sun เขารู้สึกว่าเรื่องของเราเป็นไปได้ยากเลยมากๆเลยนะคะ กับเขาอะ มันดูไม่เห็นทางออกไม่เห็นอนาคตอะว่ามันจะไปต่อกันยังไง แต่ว่า The Sun เขาก็อยากกลับมาเริ่มต้นใหม่อยากกลับมาขอโอกาสเหมือนกัน เพราะว่า วินาทีหรือว่าวันที่มันไม่มีคุณมันเขาก็ไม่โอเคเหมือนกัน สองเหรียญ เขารู้สึกไม่ดีเหมือนกันที่เขา ขาดคุณไปอะ มันก็ไม่มีใครแบบมาเติมเต็มให้เขาได้ขนาดนั้นอะ The Sun คืออยากเริ่มต้นใหม่นะ อยากเริ่มต้นใหม่ แต่แค่ยังไม่ใช่เวลาตอนนี้เท่านั้นเองนะคะ ไพ่สรุปค่ะ ไพ่อาจจะสรุปอะไร อยากเริ่มต้นใหม่แต่มันไม่ใช่เวลานี้นะคะ กงล้อแห่งโชคชะตาให้กงล้อมันหมุนไปให้เวลามันทำงานนะคะ ไพ่ Six of Cups ใช่คนเก่าจริงๆนะ คุณไป control อะไรไม่ได้อะวิว่าเหมือนปล่อยให้กันและกันเป็นอิสระ ให้ได้ไปเรียนรู้ให้กงล้อแห่งโชคชะตามันหมุนให้เมื่อถึงเวลามันจะกลับมาเองอะค่ะ The Devil ขึ้นมา สิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนเขากำหนดไว้แล้วอะคุณกับเขายังไงก็คือพรหมลิขิตค่ะ เนี่ย แต่มันแค่แบบ เรื่องแบบนี้มันเป็นเหมือนแบบข้างบนเขากำหนดไว้อะเราอาจจะแบบไม่สามารถที่จะไป control ได้ณตอนนี้นะคะ อ่ะมาดู Romance Angel นะคะ ดูซิว่าเขาจะกลับมาไหม เคสนี้คือบอกเลยว่าถ้าใครมาผูกจิตนะคะ ไม่ยากนะ free yourself ต้องปล่อยให้เป็นอิสระกันไปก่อนอ่ะกลับมาแน่นอนนะคะ แต่ช่วงนี้มันเป็นช่วง separation มันเป็นกรรมของคุณกับเขาที่จะต้องแยกจากกันก่อนนะคะ ยังไงก็กลับนะคะ กองนี้ยังไงก็กลับ มันเป็นดวงตอนเนี้ยนะคะ ตอนเนี้ยที่ เหมือนต่างคนต่างแยกย้ายแล้วมัน ไปเรียนรู้หัวใจตัวเองว่ามันต่างคนต่างลืมกันไม่ได้นะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถึงจะกลับมาเนาะ ลัคนาราศีอะไรที่มีเกณฑ์ มีกุมนะคะ มีตุล มีเมษแล้วก็มีมังกรนะคะ มาดูข้อความกันข้อความที่เขาอยากบอกเราหรือเราอยากบอกกับเขา ทรมานจากความเหินห่างและเย็นชาเห็นไหม ไม่ได้คุยกันเนี้ย ฉันคิดถึงเธอแทบบ้าเห็นไหม แล้วทุกอย่างจะดีขึ้นด้วยตัวของมัน ฉันไม่อยากทำให้เธอเสียใจ ที่จริงแล้วใส่ใจแต่ซ่อนอยู่ในท่าทีที่เฉยเมยของฉัน จิตใจฉันต้องการสัมผัสอันอบอุ่นของเธอ ไม่อยากรั้งเธอไว้ให้เสียใจ มีความสุขทุกครั้งที่ได้คุยกับเธอ จะโกรธอีกนานไหมง้อเหนื่อยแล้วนะ ฉันมั่นใจในตัวเธอเสมอ เธอเคยรู้สึกแบบฉันบ้างไหม อ่ะ สุดท้ายเยอะมากเลยวันนี้ ขอบคุณที่ทำให้ฝันฉันเป็นจริงนานแค่ไหนแล้วที่เราไม่ได้คุยกันดีๆ ก็คือคนที่ไม่ได้คุยกันนั่นแหละ มีอีกเพลงนึงที่พี่อยากจะให้นะคะ มันขึ้นมาในเซนส์ของวี เพลงขอ นี่ จริงๆ ตอนนั้นมันก็ดีนะ เห็นไหม เหมือนคนสองคนที่ยังมีใจให้กันคิดถึงกันแต่ยังไม่ได้กลับมาคุยกันเนาะ Manifest ด้านล่างเลยค่ะ ขอให้กองนี้เป็นของคุณ ขอให้คลิปนี้เป็นของคุณ ขอให้เขากลับมานะคะ แล้วไว้เจอกันใครที่สนใจอยากปรึกษาอยากเรียนดูดวง อยากซื้อของอยากผูกจิตผูกใจหรือผูกรัก หรืออะไรก็ตามแต่ add ไลน์มาได้ที่ไลน์แอดบาบี้ชิสาบาบี้จะปักหมุดไว้นะคะ แล้วไว้เจอกันค่ะ บ๊ายบาย